ในงาน UBS Conference ล่าสุดนะครับ Colette Kress ที่เป็น ซี เอฟ โอ ของ NVIDIA เนี่ยเขาได้ออกมาแชร์มุมมองที่ โอ้โห น่าสนใจมาก ๆ เลย คือเราจะไม่ได้มาคุยกันแค่เรื่องชิปรุ่นใหม่ ๆ นะครับ แต่เราจะเจาะลึกลงไปเลยว่าทำไม NVIDIA ถึงเชื่อมั่นขนาดนั้นว่าพวกเขากำลังสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ ที่จะขับเคลื่อนโลกทั้งใบเลยทีเดียว ประเด็นแรกเลยนะครับ ที่ทาง ซี เอฟ โอ ของ NVIDIA เขาพูดออกมาแบบชัดๆ เลยก็คือคำนี้ครับ เอ ไอ ไม่ใช่ฟองสบู่ คือมันไม่ใช่แค่การตอบคำถามนักข่าวธรรมดานะครับ แต่มันคือการปักธงฟันธงเลยว่า เฮ้ย นี่ไม่ใช่กระแสที่มาแล้วก็ไปนะ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แบบพลิกโลกกันเลย แล้วเพื่อจะขยายความคำว่าไม่ใช่ฟองสบู่เนี่ยนะ NVIDIA เขาก็ให้ตัวเลขที่แบบฟังแล้วต้องอ้าปากค้างเลยครับ เขาคาดการณ์ว่าภายในปี สองพันสามสิบ ตลาดโครงสร้างพื้นฐานของ เอ ไอ เนี่ยจะมีมูลค่าสูงถึง สามถึงสี่ ล้านล้านดอลลาร์ ใช่ครับ ล้านล้านดอลลาร์ แต่จุดที่พีคกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ คือเกินครึ่งหนึ่งของมูลค่ามหาศาลนี้เนี่ย มันจะมาจากการรื้อระบบ Data Center ที่ใช้ ซี พี ยู แบบเดิมๆ ทิ้งไปเลย แล้วสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดด้วย จี พี ยู โอ้โห นี่คือสเกลของการเปลี่ยนแปลงที่มันใหญ่มากๆเลยนะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่า แล้วทำไมล่ะ ทำไมครั้งนี้มันถึงไม่ใช่ฟองสบู่ แต่เป็นคลื่นลูกใหม่ของจริง อะไรที่ทำให้ NVIDIA เขามั่นใจได้ขนาดนั้น เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ หัวใจของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่สถาปัตยกรรมเลยครับ คือถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ซี พี ยู เนี่ยมันเหมือนกับคนทำงานที่เก่งมากๆ คนเดียวทำงานทีละอย่าง แต่ทำได้เร็วสุดๆ ซึ่งมันไม่เหมาะกับงาน เอ ไอ ที่ต้องประมวลผลข้อมูลเยอะมากๆ พร้อมๆกัน ในขณะที่ จี พี ยู เนี่ยมันเหมือนกับกองทัพคนงานเลยครับ ที่ทำงานเดียวกันพร้อมกันเป็นพันๆหมื่นๆคน มันเลยถูกสร้างมาเพื่องานแบบนี้โดยเฉพาะเลย ดังนั้นนะครับสำหรับบริการ เอ ไอ สมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Search ที่เราใช้กัน ระบบแนะนำหนัง แนะนำสินค้า หรือแม้กระทั่งฟีดโซเชียลมีเดีย จี พี ยู มันไม่ใช่แค่ทางเลือกอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือสิ่งที่จำเป็นต้องมีครับ โอเค ทีนี้เราลองมาเจาะลึกกันอีกสักนิดนึง ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสิ่งที่ NVIDIA ขายอยู่ทุกวันนี้ มันคืออะไรกันแน่ มันเป็นแค่ชิป หรือว่าเป็นอะไรที่มันใหญ่กว่านั้นเยอะเลย คำสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ คือคำว่า Rack Scale เอ ไอ Infrastructure ครับ คือลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ NVIDIA เขาไม่ได้ขายแค่การ์ดจอเป็นชิ้น ๆ แล้วให้เราไปประกอบเองนะ แต่เขากำลังขายซูเปอร์คอมพิวเตอร์ เอ ไอ ที่ประกอบมาให้เสร็จสรรพเลยทั้งตู้ rack ปรับจูนมาอย่างดีที่สุด แค่ยกไปตั้งเสียบปลั๊กก็พร้อมทำงานได้ทันที มันคือการเปลี่ยนเกมเลยนะครับ จากแค่คนขายชิ้นส่วน กลายมาเป็นคนขายโซลูชันแบบครบวงจร และนี่แหละครับ คือภาพที่มันชัดเจนมาก ๆ ว่า ทุกอย่างมันถูกผสานรวมกันยังไง สถาปัตยกรรมอย่าง Grace Blackwell เนี่ย มันไม่ได้มีแค่ จี พี ยู โดดๆนะครับ แต่มันคือการออกแบบที่เอาทุกอย่างมารวมกันตั้งแต่แรกเลย ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู จี พี ยู Memory ความเร็วสูง หรือแม้แต่ระบบเชื่อมต่อระหว่างชิปที่เรียกว่า Interconnect คือทุกชิ้นส่วนถูกสร้างมาเพื่อทำงานร่วมกันแบบไร้รอยต่อจริง ๆ เพื่อรีดประสิทธิภาพออกมาให้ได้สูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ พอเห็นว่าระบบมันซับซ้อนและก็ครบวงจรขนาดเนี้ยคำถามสำคัญมันก็เลยตามมาเลยครับว่า แล้วใครล่ะที่จะตาม NVIDIA ทัน อะไรคือคูเมือง หรือปราการป้องกันที่ทำให้พวกเขายังนำหน้าคู่แข่งไปไกลขนาดนี้ แน่นอนครับว่าตลาดใหญ่ขนาดนี้คู่แข่งก็ต้องมีเป็นธรรมดา แต่ความแตกต่างที่สำคัญมากๆเลยก็คือ คู่แข่งหลาย ๆ เจ้าเนี่ยเขามุ่งเน้นไปที่การสร้างชิ้นส่วนที่เก่งเฉพาะทางไปเลย ในขณะที่ NVIDIA สร้างแพลตฟอร์มที่มันครอบคลุมและยืดหยุ่นกว่ามาก นักพัฒนาสามารถเอาไปปรับใช้กับงาน เอ ไอ ได้แทบทุกประเภทเลย และกุญแจสำคัญที่ทำให้ทุกหมดนี้มันเกิดขึ้นได้ มันก็คือ พลังของ CUDA นั่นเองครับ นี่แหละครับคือคูเมืองที่แท้จริงของ NVIDIA มันไม่ใช่แค่ฮาร์ดแวร์ แต่คือ Ecosystem ของซอฟต์แวร์ที่ใหญ่มากๆ แล้วมันเจ๋งตรงไหนรู้ไหมครับ คือมันรองรับฮาร์ดแวร์รุ่นเก่าได้หมด และที่สำคัญที่สุดเลยคือ แค่เราอัปเดตซอฟต์แวร์ CUDA เวอร์ชันใหม่เนี่ย ประสิทธิภาพของฮาร์ดแวร์ตัวเดิมที่เรามีอยู่ มันก็แรงขึ้นได้ฟรี ๆ เลย อย่างชิป เอ หนึ่งร้อย หรือ เอช หนึ่งร้อย เนี่ย แรงขึ้นกว่า สอง เท่า แค่เพราะซอฟต์แวร์ใหม่ นี่แหละครับที่มันสร้าง Lock-in Effect ที่แข็งแกร่งสุดๆ ลองคิดดูสิครับว่าถ้าบริษัทไหนพัฒนาโมเดล เอ ไอ บน CUDA มาเป็น สิบ ปี แล้วจะย้ายไปแพลตฟอร์มอื่น มันแทบจะเหมือนกับการต้องรื้อแล้วสร้างใหม่ทั้งหมดเลย ซึ่งต้นทุนมันสูงเกินกว่าจะรับไหวครับ เอาละครับ พอเราเห็นภาพเทคโนโลยีที่มันสุดยอดไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันในฝั่งของโมเดลธุรกิจกันบ้าง ในอดีตเนี่ยนะครับ การเอา เอ ไอ ไปใช้งานจริง ๆ หรือที่เขาเรียกกันว่า inference เนี่ย มันมีแต่ค่าใช้จ่ายล้วนๆเลย แต่ตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วครับ เพราะ inference มันได้กลายร่างเป็นเครื่องจักรผลิตเงินไปเรียบร้อยแล้ว และนี่คือวงจรที่ทรงพลังมาก ๆ ที่เรียกว่า inference flywheel ครับ หลักการมันง่าย ๆ เลย คือมันเป็นวงจรที่ขับเคลื่อนตัวเองได้ เริ่มจากยิ่งลงทุนในพลังประมวลผลหรือ compute มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งสร้างโมเดล เอ ไอ ที่ฉลาดขึ้นได้มากขึ้นเท่านั้น พอโมเดลฉลาดขึ้นก็ดึงดูดคนมาใช้ได้มากขึ้น พอมีคนใช้มากขึ้น รายได้ก็เพิ่มขึ้นตามมา แล้วเขาก็เอารายได้นั่นแหละครับ กลับไปลงทุนซื้อ compute เพิ่มอีก วนไปแบบนี้เรื่อยๆทำให้วงจรนี้มันหมุนเร็วขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ทรงพลังขึ้นเรื่อย ๆ เลย หัวใจสำคัญที่สุดของเรื่องนี้มันสรุปได้ในประโยคนี้เลยครับว่า ตอนนี้ลูกค้าของ NVIDIA เต็มใจที่จะจ่ายเงินมหาศาล เพื่อซื้อพลังประมวลผล ก็เพราะว่าพวกเขาสามารถเอามันไปสร้างรายได้จริง ๆ กลับคืนมาได้แล้วนั่นเองครับ ดังนั้น inference มันเลยไม่ใช่ภาระค่าใช้จ่ายอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นศูนย์กลางของการสร้างกำไรไปแล้ว แล้วในอนาคตล่ะครับ NVIDIA เขามองไปข้างหน้าอย่างไง แล้ววางแผนจะเดินไปทางไหนต่อ เดี๋ยวเรามาดูแผนระยะยาวแล้วก็กลยุทธ์ทางการเงินของเขากันครับ นี่คือ road map ที่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าจังหวะการพัฒนาของเขาเนี่ยเร็วและต่อเนื่องมาก ๆ คือไม่ได้หยุดพักเลย จาก Hopper ในปัจจุบันไปสู่ Blackwell Ultra ในปีหน้า แล้วก็ Vera Rubin ในปี สองพัน พันยี่สิบหก การที่เขาประกาศแผนล่วงหน้าแบบนี้ตลอดเนี่ย มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมาก ๆ ไปยังลูกค้าทุกคนเลยครับว่า ถ้าลงทุนบนแพลตฟอร์ม NVIDIA วันนี้ มั่นใจได้เลยว่าจะมีอนาคตที่รองรับและพัฒนาต่อไปอีกยาวๆ แน่นอน ทีเนี้ยมันก็มีประเด็นที่นักลงทุนบางคนแอบกังวลกันอยู่นะครับ ก็คือการที่ตัวเลขสินค้าคงคลังของ NVIDIA เนี่ย มันพุ่งสูงปรี๊ดไปถึง สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ แต่ทาง ซี เอฟ โอ ของบริษัทเขาอธิบายชัดเจนเลยครับว่า นี่ไม่ใช่ความเสี่ยงเลยแม้แต่น้อย แต่มันคือสัญญาณของการวางแผนเพื่อการเติบโตต่างหาก คือเขาจำเป็นต้องเตรียม supply chain ทั้งหมดไว้ล่วงหน้า เพื่อรองรับความต้องการที่มันจะมหาศาลมาก ๆ ของชิป Blackwell และ Vera Rubin ที่กำลังจะมาถึงนั่นเองครับ แล้วเงินสดจำนวนมหาศาลที่เขามีอยู่ล่ะครับ จะเอาไปทำอะไรต่อ แผนของ NVIDIA ก็ชัดเจนมากครับ แบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลัก ๆ ที่สมดุลกันเลย หนึ่ง ก็คือการลงทุนกลับเข้าไปในธุรกิจหลักของตัวเอง เพื่อเร่งการวิจัยและพัฒนาให้หนีห่างคู่แข่งไปอีก สอง ก็คือการคืนกำไรให้กับผู้ถือหุ้น และ สาม ซึ่งเป็นส่วนที่น่าจับตามองมาก ๆ เลยนะครับ คือการใช้เงินลงทุนเชิงกลยุทธ์ เพื่อขยาย Ecosystem ของตัวเองให้มันกว้างขึ้น แข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้น และเรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามาเนี้ยมันก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับว่า ในวันที่ เอ ไอ ได้กลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานใหม่ของโลกดิจิทัลแบบเต็มตัวแล้วจริงๆ ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ควบคุมสวิตช์ของโลกใบนี้ นี่คือภาพใหญ่และเดิมพันทั้งหมดที่ NVIDIA กำลังเล่นอยู่ครับ ไม่ใช่แค่ในฐานะบริษัทชิปนะ แต่ในฐานะผู้สร้างรากฐานของโลกยุคถัดไปเลยทีเดียว
และอย่าลืมนะครับ คลิปนี้เพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน